สู้กัน
สวัสดีฮะนี่คือ For Honor ฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Testing ground นะฮะ
คอม
ก็เป็นการ
โมจิอีกแล้วเหรอลำไยลำไยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบี
เล่นกับเพื่อนนะ full team
เดี๋ยว ตีคลิป
ก็จะมีคำหยาบปนเข้ามาด้วยก็ ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ
อุ้ยบีไม่มีคนอ่ะ
เชิญรับชมได้เลย
ซีมีหนึ่ง จัดการเอง
ระวังอ่ะมีโดนสองหรือเปล่า
รู้เหรอ
มีตรงไหนโดนสองไหม
ต้องรุด
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นไป
กูโดนสอง
อ่าไปแล้ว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  บล็อกไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งออกอะไรบล็อกไว้หลบเออโอ้โหจะตายเหี้ยจะตายแล้วบล็อกไม่ได้
พยายาม
นี่อ่ะตั้ง stand ทำไมพี่
ไม่ได้บล็อกด้วยกูจะอันดอสกูจะดอสด้วยเมื่อกี้ เสือกโดนอันดอส
ไม่เชื่อได้เหรอวะเฮ้ยกูพลาดเหรอ
อุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ย
กูพลาดเหรอ
อืม
แหวแหวกไอ้สัตว์เอ้ย
มันไม่ยอมออกอาวุธเลย
ไม่รู้กูพลาด
ไอ้เด็ก
ว่ากำลังลองคอมโบอยู่ เฮ้ย
อืม อืม
กูกำลังไป
แตะเลยเพิ่งแตะเลยรู้เรื่อง
ว้าอย่า โลตัวหนึ่งเฟิ่น
ได้เลย
ว้า
ทันปะวะ
ชิโนชิโนบิ
ตัวหลังมันไม่ทำอะไรไม่ชนไม่อะไรเลย
ชิโนบิแผ่นเนี้ยถ้าเกิดโดนโดนตีไปแล้วยากจะแก้
นะ
อ้าวโทษเหี้ย
มา
แต่เมื่อกี้กูกดพอดีเลยกดเกิดพอดีเลย
แต่เราลุมล็อกแหวกเหรอเหี้ยเอ
กู้โดนอยู่อือ
ย ตามไป
ถ้าตัวตัวไม่มีปัญหา
โอ้ไอ้เหี้ยไม่จะตายหลายตัว โอ้ เหวย
ขอตัวนึง
ชอบแข็งอย่างเชี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ยต้องกด
เออ
ได้แล้วเพื่อน
สวย กูชอบเจอไอ้อย่างเงี้ย
กูชอบลืมอ่ะมันต้องกดการเบรกอ่ะ
อืม
โทษ
ปล่อยเอาไปแคปบีดีกว่าเฮียสกอร์ไม่ขึ้น
โอ้โหแย่
อ่าเป็นร้อย
แคนเซิลมั่งก็ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวบีกำลังไปบีเอซี
ไอ้เหี้ยโยมมันกันเฉยกูกลับมา
อือหือ
กูขอตีบีมั้ย เดี๋ยวบีไปบีตีบีซี
อยู่อยู่อยู่
เออ
กำลังขึ้นเอ
ตีมั้ย
เอาไปเลยเพื่อนสวยครับ
เดี๋ยวกูไปช่วย
ซีเคลียร์แล้ว
เทบีได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปบีกัน ไปเลยไปเลยเดี๋ยวลงมาบี
ไม่ต้องสู้นะเออ เออ สวย
ไอ้เหี้ยยังโหด
เอา
แม่ง
ได้เลย
อ่ะย้ายดิย้าย
มาเลย
อยากแก้ก็บอกเลยโดนครั้งแรกไปอยากแก้
โอ้ไม่ cancel เลยเว้ย ตาย
เอ้า
โซนเลยเหรอ
มันไม่ cancel เลยอ่ะ กูไปดักรอแม่ง cancel ไอ้เหี้ยนี่ สู้ไม่ได้
เอาดิเอาดิ ไม่ฟีดรีเวนกูไม่ฟีด
รอดูเขาก่อน ใส่มั่วไม่ได้
เฮ้ยสวยดีเวนขึ้นเลย
อุ้ยเฮียรีเวนขึ้นเลย
อ่าอย่า
เออ
มันยากนะ
ยากเลย
กวนตีน
ไม่ตายเลย เจ๋ง
เคลียร์คลิปนะ
กวน
เอไม่ได้เลยวะเฮียเอไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยเชียร์ปีไปเติมบีแล้วใคร
ชอบมาจังหวะกูส้นตีน มาจังหวะจะตายก็จะมาเติมไอ้เหี้ย
อ่า โอเค หืม
ปุ่มสู้นะ เออ
เอ้า
เอาเลย
โดนกูในแทงหลัง เราอ่ะ
โอ้ชิบหายรีเวน
หืม หืม
โอ้ทีทำไมอ่ะ
โทษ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 
แล้วแหละ
เอาตายเอาตายเอาตายเอาโดนโดนคิดแทงตายแล้ว รีบ cap point ก่อน
อุ้ยไอ้สัตว์นี่
มากูคนนึงมากูคนนึงเออ
โอเค
cap point ก่อนมา cap point เออคิดว่าให้มันสู้ก่อน
หืม
เดี๋ยวไม่ไหวค่อยเติมช่วย
นะพี่แอนมีอะไรวันนี้
อย่าเหรอ
เดี๋ยวกูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้ เออสวย ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน
โอ้ยเข้าเอง
ชิโรบิชิโรบิบาร์บี เราไปฮิวก่อน
เอใครโยมมันกัน
อ้าวไม่โดน ไอ้จะดีเต็มดักกันนะก็อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
เจ้าของ
ชิบหายละทำไมอ่ะ
ใช่ไหมขอแคป กำลังลงไปกำลังลงไป
นี่อ่ะ
แป๊บนึงนะมีรีเวนไหม
เดี๋ยววิ่งมา
โอ้ย มัน พอดีเหลือเกิน
เฮียแล้วเขาสแปม
ช่วยหมูก่อนช่วยหมูก่อนหมูโดน
ไอ้เฮียโล่อะ
เฮ้ยกูชุบป่ะ
อุ้ยเชี่ย
เฟิร์นไอ
ที่ชุบไม่ได้เหรอ
คีปมันเยอะ
ชุบมันเยอะชุบไม่ได้อย่าชุบ
ตาย
ไปฮิวซีได้อยู่นะ
กูโทษโทษ
อุ้ย
เหี้ยเอาเลยเก็บไป โดนคีบไปเหี้ย
ว้าตามิน่าหมดแย่แย่แย่
เฮ้ยเชี่ยโดนชิโนบิอ่ะกูขอออกขอยัดออก
ได้
ขอฮิวก่อน
เอ
เดี๋ยวต้องต้องต้องกลับไปทีก่อน
เออไปฮิวเลย
เอเอขึ้นเอได้พี่ลงช่วยกูละ
กลับซีกัน
อืม เอ๊ะ
ดึงมาให้หน่อยขอคิวคิวก่อนแป๊บ
อ่าตาย
อืม
ไอ้สัตว์นี่
มันเล่นลุมใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกไหม ดีท่าไว
นักเลงต้องลุม บอกตันนักเลงมันต้องลุม เอาให้มาตัวตัวกันแล้วนักเลงสมัยเนี้ย
อย่ามาอีกแล้วไอ้สัส
รีเวนอุตส่าห์ขึ้นแล้วเกิดไม่ทัน
อ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมอ่ะ
กูตาย
ไม่โดนไม่ใช่โดนทุกโลเลย ไอ้แต่บีไม่ทันดันเลยยืนโดนดันอยู่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปาอะไรใส่กูไม่รู้
โอ้ไม่ไหวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาทำไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อืม
สัตว์เลย ชิโนบิแม่งมาช่วย
ตีโซนไปเลยข้ามไป อ๋อ
เฮ้ยเอ้า
แพ้
โดนได้ไงวะ
ไม่อยู่ในสโมกไม่น่าตีโดน
เออไม่น่าตีโดนวะ
เออ มันหลุดขอบสโมกพอดีป่าวะ
ไม่ไม่ที่มันโดนเพราะว่ามันมีกวาดมั่วเว้ยกวาดมั่วมีโอกาสโดนเยอะ
โดนโดนทีบ
โอ้ย double ทีบ
บับโดนดับเบิลทีบ
<laughs> โอ้
เออ
เอ้า
เหี้ยจริงดูดิไอ้
เฮ้ย
อะไรครับมั่วเหรอ
โหโหโห มาดิขอสักคนหนึ่งอะขอสักคนหนึ่งอะได้แล้วหนึ่งคนโถไม่ได้
เดี๋ยวไปกลัวอะไรวะฮะ เฮ้ยกูโดนอะไรมั้งเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย ว้า
ไอ้เกือบแล้วกู
เฮ้ย
โอ้ยแม็กนิดเดียวเองแม็กจิ้มมันดิ เออ แม่งโดนแม่งเบียดเฮ้ยแม็กสวย
อุ้ย โดนได้ไงวะไอ้สัตว์
ไอ้ ไอ้
สัตว์
ไอ้ กูลุ้นเฮียแหวกเนี่ยเฮียแม่งมีทุกปี
จอก ไอ้จอกจริงไอ้จอกจริงเฮ้ยเข้าฟอร์มนี้ไม่มีใครสู้กูได้กูบอกไอ้ขี้โมเย้เย้เย้
เย้ เย้เย้กระจอกเย้
เฮ้ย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 ชูชูโกคีมา
เย้
เออคนหัวหลาดแม่งขี้โม้ไอ้สัส
ฮิวไปฮิวไป
ไอ้สัส
เออเดี๋ยวกูฮิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยเคียวชินขอได้ไหมสัตว์
มามามาตามมามาเข้ามา
เฮ้ย
มีตัวหนึ่งเข้าไปอ่ะ อุ้ยโดนกูเฉย
เปิ้ลขอขอเคียวชูขอ
กูขอจริงได้ไหม อ่ะมึงข้ามเลยถ้างั้นไปแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวกูกาดให้ไม่มีใครมาช่วยมันหรอกเอาให้ได้แล้วกัน
อ่า
ไอ้เชี่ย
ได้ไหม
โอ้ย
ได้ได้ได้ อุ้ย
สไลด์หลบไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
สามตัวเอสามตัว
เอ้ยเหี้ย ไปมั้งไป มีมี
กูถ่วงได้นานที่สุดแล้วว่าแค่นี้แหละ
เจ็บแม่มอนอุ้ยกูโดนอีกแล้วเออกัดเบรกกูอุ้ยทำไมมันแรงจังวะโอ้ไม่ใช่เรื่องให้เราเอ้ยเหี้ยกัดเบรกกูบ่อยจังอะตาย
บอลฮิตสวย
เทรดปะล่ะเทรดปะล่ะ
มา
ไม่ถึงมัน
เทรดไหมล่ะเทรดไหมล่ะ
สวย
เทรดไหมล่ะ
สวยเอาเพปปี้สวย
เทรด
โดน
ไปโอ้โหไม่ได้
โอ้โห ถ้าโอ้โหถ้าเล่นอินฟรีได้ชู
เอ้า โอ้ยเกือบเกือบ้
โอ
ก็มาดีครับ
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย หัวเจ้ยยังไง
นี่ไงเอ้าไม่โดน
กูหลบเหมือนกัน
นี่ไง
ไอ้สัตว์
มันเหนียวจังวะมันเหนียว
ไม่มันมันมีพุ่งไว
ใครบอกจะนอน บอกตั้งหกโมงจนจะสี่ทุ่ม
อะ
เรียกเคียวชูปะไอ้เหี้ยนี่เคียวชูปะ
โอ้โห
สัตว์เอ้ยเคียวชู
หลบอีกตัวหนึ่ง
ไอชูโดนเรื่อยๆเลยชูโดนเรื่อยๆเลย
อ่ะกูวิ่ง
อุ้ยจะได้อยู่แล้วยี่เคนเซ สัตว์เลย
อื้อหือ
เฮ้ยอะไรอะพวก
โอ้ อุ้ยไอ้เชี่ยโดนเคียวชินไอ้สัตว์
โอ้โหเขียวชินจัง
เพื่อนเพื่อนชุบก็แปะแปะแปะ เดี๋ยวรีบตีเอ้าคือคือเชี่ยอะไรไอ้เชี่ยยืนโดนขวาน
มึนมันมึนมันชุบเพื่อนอยู่
โอ้ยโซนโอ้โห
ไอ้เชี่ยมันมันเอาคอรอรับขวาน
โอ้โหโดนโซนอ่ะ
แบะ ไอ้เหี้ยเสียงดังแบะ
เออเคียวชินชูเพื่อนนะเคียวชินชูเพื่อนมาดิครับ
อ่า ตายวู้
มาดิครับมาดิครับ
มาถึงข้างล่างแล้วแดง
ช่วยกูช่วยกูช่วยกูด้วย กูก็ลืมไปว่ามันมีไลท์
เอ๊ะเอ๊ะแดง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 
ไลท์กับเทอร์โบ
สกคำสกคำสกคำ
มา
สกคำ
กูกูรอกูรอรอบันไดนี้ ไม่ได้ขึ้นมา
คีปนายมันล่อเราอยู่
อุ้ย
โอ้ อ้าตายละ
โอ้โหจิ
เก็ต
เจอโคโรแบก
ว้า
ไอ้ชี้
อย่าไปวิ่งเนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
ตีไลท์ตีไลท์อีกทีนึง เมื่อกี้ควรโดนนะ โฮ้ยเฮฟวี่สวยอีกทีนึง
อู้
ตีไลท์ตีไลท์ตีไลท์
เอ้ยมีคนขึ้นไปมีคนขึ้นไปเอ๊ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไหนเหรอ
เออว่าว่า
มึงเห็นราคาเวอร์ไอ้โรบล็อกยัง
อุ้ยเอ้า
หล่นไปแล้วอะครับมีคนหล่นไปแล้ว
เป็นอย่างนั้นไป
นึง
เห็นปะ
นี่อะ
ยังยังยัง
เออมันมันขายแยก
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมันคือเพื่อนกูเพื่อน
เลยสี่ร้อยกว่าบาท
กูอยากได้ expansion มันนะเขาบอกมันมีมันมี per person ด้วย
ใช่ใช่ก็เนี่ยตัวเนี้ย Aftermath อะ มันขายใน Steam สี่ร้อยหกสิบเก้าเว้ย
ไอ้เหี้ยห้องโล่งจัด
เหี้ยเสียงอย่างเสียงอย่างกล้องมึงไม่มีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์หน่อยวะ
เออ อู้ย
ไม่มีเฮียมีน้ำกล้วยเลยอะ
ห้องอย่างโล่ง
นี่
จูอื้อจูคุย
เหี้ย ฉันอยู่ในโลกเก่าๆแต่ก็มีที่
เดี๋ยวไปกัน นี่อะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอมึงอะ
เหี้ยเนี่ย
เสมอ
อือหือ
เฟิร์สไอ้เฟิร์สไปชุบไปชุบ
โอ้ยมันติด
ไม่ได้ ติด
เหี้ย
ไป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 
โอ้ ยอม
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้ว
ทัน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 
เอ้ยทันวะ
นี่
ที่จูกิมหนามากมึงเห็นเหี้ยหมูปลาโซ่ใส่ไม่เข้า ลดห้องหนึ่งลดไปแค่ครึ่งหลอดเลย หนักเลยขนาด
มีบอทเดี๋ยวเดี๋ยวตีบอทอะ
โอ้ยชิโตะไอ้ไอ้ควยไม่อยากเล่นกับมันเลย เทรดอะ
หนีเลยหนีเลยมามาฮิวมาฮิวซีมากูกูฮิวแล้วกูนี่แหละ ฮิวซีมาฮิวซี
เทรดอะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบมันเทรดอะไอ้เหี้ยกูทำอะไรมัน
โอ้ยมีชุบไว้อะ
เดี๋ยวผมช่วยเฟิร์นก่อน เฟิร์นมีฮิวป่ะเฟิร์นเอาได้โอเค
เบกกิ้งแล้วมันเกิดได้ไหมอะ
คิโตะอยู่คิโตะอยู่กลาง
โอ้ย
แบกถอย
มีอะไรอะไม่ต้องถอยรอบ ตายแล้วไอ้สัตว์
สวย จังหนำ
กระทืบแม่งไอ้สัตว์
กระทืบแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเล่นกับมัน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 
กูไม่มีดอกหรอเอ้ยกูมีดอก
เล่นกับมัน ใจเย็นเย็น
เอ้า
เอ้ามึงจะตายไหม
ตายแล้ว ว้า
โอ้ย
หลุดไปคนนึงแล้วแหละ เรียกว่าคอนทอ คอสไตรวะ ตัวความว่างว้างไอ้สัตว์
เอาไปไหน
นี่ไงไปอยู่ตรงนี้
อ้าว
เหี้ยอะไร
เอากลับมา เฉยเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ลูเหี้ยนี่เหี้ยจริงหลายศพจัดตอนเนี้ย
อุ้มฟู่ไปเลย โอเคมาอยู่ตัวนึง
มีมีตัวเดินโอเคเดี๋ยวกูช่วยเอ
อ่าสองตัว
ฮิโตะ
อ่ะกูมาละกูหลังมึง เดี๋ยวกูจัดเลย
โอ้สุดยอดครับ
ตายอย่างเหี้ยเลย <laughs> กูบอกเลย อย่างจังไร ไอ้สัส
ทำไมมันหน่วงหน่วงวะ ใช่ไหมมันหน่วงจังวะ
ไป
ทำไมมันหน่วงจังอะ
ฝนตกเหรอ่ะ
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้หน่วงมาก หน่วงแบบกูกดกูกดฟันไปประมาณวิกว่าๆถึงจะออกอะ
หายยังอ่ะ
ไม่ถึงวิหรอกแต่ว่ามันกว่าจะออกอะ
เป็นไรไว้อ่ะ
เหี้ยทำไมหลบไม่ได้กูหลบได้แล้ว
ไม่รู้มันหน่วงอะมันหน่วงมันปิงมันเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โหโดนสามตัวเลยวะ หนีวะ กำลังไปกำลังไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เยอะชิบหายเลย
หนีเลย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  เชี่ยดูมันตีแต่ตัว
ตายหมด
ไอ้สัตว์ แล้วตัวตีกว้างมันตีเทนใส่เราอะ
โอ้
ไอ้หมูโอเค
อุ้ย
โซน
เราจะชวนมัน
ประคองไว้ประคองไว้มึงประคองมันไว้
มั่วไปหน่อยมั่วไปหน่อย
กูจะวิ่งไปชาร์จเอาไปตัวนึง
โอ้โห ไม่ไหว
มันมันเทรดอ่ะมันเทรดกูแบบนี้เลย
ดับเบิล
กูก็นำไปแล้วตัว ไม่มีไรไอ้อย่างปาร์ตี้
เชี่ยวาเดมาคามิ
หัวตื้อดิ ไปเอาแคมป์อื่นไปเฮียไม่งั้นมันยืนสติ๊กเอกันอ่ะ
ตีกันเดี๋ยวกูแคปเออยู่เนี่ย อ้อมเลยอ้อมเลย มีบีตัวนึงเดี๋ยวจัดการให้ กูกิน
อ่ามันตีไลท์เทรดมาเลยวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันทำไมมันมีแต่ตัวชาร์จนานๆวะไอ้สัส
วาเดมาคามุย้
โอ ย
กู กู cancel ไปแล้ว กู cancel ไปแล้ว
ไอ้เชี่ยมันเอามันเอา
โอ้
มีแต่ตัว
สุด
สัตว์เอ้ย
<laughs> สุด ชาร์จ
แบบนี้เลยมันโดนแบบนี้เลยมันชาร์จพร้อมกันแบบนี้เลย
ชาร์จ ชาร์จแบบวู้วู้วู้ฟัง มัน
อุ้ยไอ้เชี่ยมันเฉดกู อุ้ยไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกูโดน
ตบกูได้ทุกดอกเลย
โคตรนี่อ่ะกูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยโคตรไกล
ชุบกูคนหนึ่งนะชุบกูคนหนึ่งนะถ้าถ้าชุบกูชุบชุบกู เดี๋ยวเพื่อนเราไว้
นี่กูกูที่ชุบคนอื่น
เออใครก็ได้เมื่อเหมือนคืออยากเล่นเหมือนกันเดี๋ยววะไอ้เหี้ยเล่นเหมือนเหี้ย
นี่ไง ใจเย็น
เอาจริงเอาจริงถึงเวลาฉุกละหุกไม่ได้สังเกตหรอกมีเขาไม่มีเขารู้ว่าเป็น
เอ้า
raider แค่นั้น
อ่า
ก็ไม่ดู
ไอ้เหี้ยมีตก
เรื่องแล้วไอ้สัตว์
ไม่ได้
เอ้าโทษเอา
ไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลย
ตายแล้วตัวหนึ่งเพื่อน
กินขี้แล้วกูไปแล้ว
สัตว์เอ้ยแม่งง้างนาน
เดี๋ยวกูเอาเคนเซให้
กดนั่นไปแล้วนะ
กวนตีน
กด เข้าสแตน
กวนตีน
โอ้ไม่ไหวตัวนี้
โอ้โห
ลองโดนกอด
สวยครับ ขอเน้นๆเหอะ แพรรี่ไปดิ
ไอ้หนูต้องเป็นคนคอยเติมแล้วคอยปวด สู้ไม่ต้องหนี
อ้าโดนโขก
ช่วยเพื่อนกัน
อ้า
จังไร
อุ้ยกระเด็นเหรอ
เล่นแล้วมีไร
เชี่ย
นี่ไง โอ้โหเทศ
กำลังขึ้นไปช่วยชูโอ้ยชูสามตัวไอ้สัตว์
กูได้ทักตัวละ เดี๋ยวแค่เองเดี๋ยวกูจะตีเดี๋ยวกูจะตีซีแล้ว
ขอตัวหนึ่งนะกูจะอุ้มไปเลยนะ
เฮ้ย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 
อีมิโตะ
โอ้ยไม่ไหว ฮิโตะชาร์จฮิโตะชอบชาร์จ
โอ้เยอะว่ะ
cancel
โดน
เดี๋ยวกูมาเข้าแล้ว
เดี๋ยวลงไปกับหมู
กูลงกูลงกูลงบีกูลงบี
มาด้วยมาด้วย ทะลวงมันให้ทะลุ
ไอ้สัตว์
แพรรี่สิครับ
ทางนู้นอีก ทางนู้นอีก แปะ แปะ
รีเวนลอง
เอ้า โทษโทษถอยไปเลยถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลยถอยไปเลย เหี้ยตามิน่านมีจำ จริง
เหี้ยไม่โดน
เออ เดี๋ยวขึ้นไปช่วย
เหี้ยโอ้โห หนีไม่ได้
ไปบุกก็คือยังให้เรามี
เกือบเสียชีวิต
ให้ทะลุ
ต้องหนีว่ะต้องหนีว่ะกูกู
ตาย
ลงมาบีลงมาบีลงมาบี
กูเอเว้ย กู
ชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบชุบ
ไอ้กูขึ้นไปมั่ว
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้าควาย
กูอุ้มไปไหน
บั๊กเหรอ อุ้มตกแมปไปแล้ว
เออ
มันติดไอ้เหี้ยโกคีไง โกคีมันไม่ไม่กระเด็น
กูลองไปชู
อุ้ยเฮียทำไมกูโดนโกคีกระเด็นวะ
อ๋อ โอ้ธนู ก็ไม่ให้อะไม่ให้จะทำไมอะ
มันไม่ไหววะที่แต่ละตัวมาก
ไม่ให้อะจะทำไมอะ
ปี
ต้องรอไอ้เหี้ยเราต้องเล่นแบบอย่างใจเย็นสัสๆ
ปียังเติม
โอ้โหแท็กขนาดนี้เลยเหรอ
ไกลไอ้ตรงนั้นโดดไกล
โอ้โห มึงแท็กไกลไป
คือโดนแค่ปลายปลายตีนก็ตายอ่ะ
เออสวย
ไปไหนเราอะ
อ้าวไปแล้ว
โอ้โห
กำลังไปช่วยชู ที่ชูไม่ชอบโดนลุมเลย ไอ้บัวค่อยเล่นนะ ช่วยชูกัน
ได้แล้ว
มันจะหนีตัดเหรอวะ
Thank you เดี๋ยวขอฮิวก่อน
ถ้ามันจะลุมกูจะโฮพอยต์และไอ้สัตว์ ไส้
ชู
เออ เกือบไปแล้วกูนึกว่ามึงจะจับแล้วก็ใส่เฮฟวี่ไป เออ หลัง
เบรกยิง
โอเค
นารุโตะพุ่ง
เอาไปเลยไฟ
สวย
นี่คาถาซาสึเกะ
เอาไประเบิดลูกบอลเพลิง
โอ้ย
ไอ้ไอ้ตาโดนไอ้ตาโดนลุมเดี๋ยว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 
ไปบี
โอ้ยปิว
มีคนหนีไปบี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงอ่าเดี๋ยวลงไปบีเอ้ยจะไหวอะ
อู้กระเด็น
หมดแล้ว
กูโดน เอ็กซ์คิว ด้วยอ่ะ
รับอะไรไม่ทัน
เพื่อนเด็กเหี้ยจะได้อยู่แล้ว
จุ๊บแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะซิ่ง
ไม่อะครับไม่ครับสแปมก็เจอสแปมเลยครับ เดี๋ยวตัวเดียวแล้วเพื่อนสู้มัน
อุ้ย
<laughs> สู้มันขอฮิวก่อน เอาเหี้ยเพื่อนจะตาย
ตาย
แย่แล้ว อ่าเดี๋ยว ยังไงดี ยังไงดีเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปล่อยมันปล่อยแดดแบบปุ๊บฟับไม่ได้แล้วเหรอ
สู้ไว้อะ เรากดดันมันไว้เรากดดันมันต้องทำอะไรหรอกกดดันมันอย่างเงี้ยกดดันมันอย่างเงี้ยนะ
ให้มันบ้าไปเลย
เออแล้วตีจริงว่ามา
นี่ เฮ้ย นี่อ่ะมาเลย set fire อู้เอาดิ
เป็นใหญ่อะมึงเป็นใหญ่อะ
เอาเดี๋ยวติดอีกติดอีก
เอาล็อกอีกล็อกตีอีกล็อกตีอีกล็อก
เอาล็อกอีกล็อกอีกเออเอาใส่ใส่ใส่เออ
ปึ้ง โคตรเหี้ย
ใหญ่อะมึงเป็นใหญ่
เป็นใหญ่
โอ้ ไอ้เหี้ย
สามบล็อก
ล็อกสามชั้น
เฮียล็อกสามชั้นไอ้เหี้ย
โอ้สุด
โต๊ะแล้ว
อยากได้
เซ็น
จังหวะ
เซ็นทรัลล็อก